จุดธูปแล้วทิ้งไว้ไม่มีใครอยู่อะไรเงี้ยต้องระวัง แล้วช่วงนี้ช่วงนี้เราเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เอ่อไม่ให้เจ้าหน้าที่เราหยุดงานเลยนะครับ แล้วก็ให้เฝ้า รถดับเพลิงไว้แต่ละจุดละจุดเราวางจุดไว้หมดแล้วตอนนี้
นี่เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่
เตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คนงานทุกทุกกะไม่ให้หยุดเลยตอนนี้
แล้วมีอยากจะเตือนกับประชาชนในช่วงนี้ให้ระวังมากที่สุดในเรื่องอะไร
ก็เรื่องเรื่องจุดเทียนไหว้ ไหว้เจ้านะครับให้ระวังนิดนึงจุดธูปจุดเทียนนะตอนนี้เป็นที่เรากำลังไหว้เจ้าอยู่ในเทศกาลตรุษจีนกันอยู่นะครับแล้วก็ เวลาจุดธูปจุดเทียนแล้วควรจะดูให้มันดับก่อนแล้วเราถึงจะออกจากบ้านหรือยังไงหรือจะไป นั่นทิ้งไว้
ดีใจด้วยไม่ผิดพลาด
<laughs>